ดู สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมดู
สะพานแมวก่อน
เลยเสื้อผ้าแมวไปดูเสื้อผ้าแมวนะคะทุกทุกคน <laughs> สวยดูว่าเสื้อผ้าแมว
ห้องนี้
เดี๋ยวดูดูดูตุ๊กตาก่อนนี่มีแมวแล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะคะทุกคนดู นี่ดู หาถ่ายทอดสดดีๆท่านผู้ชม <laughs> มีแต่ของสวยๆมาดูท่านผู้ชมมาดูจองแล้วนะคะไหนมาดูห้องเสื้อผ้าแมวดูบรรยากาศบ้านเขานะคะท่านผู้ชม น่าอยู่มากสะพานสะพานแมวบอก
สะพาน มันก็นั่นหน้าต่างทะลุเลย
อู้ยสะพานแมวอ่ะตรงนี้ นี่เด็มาเบิ่งที่หลังแมวก็จะลอดเข้าลอดออกตรงนี้มันบอก
เออต่อได้เบิด
ทำสวยงามมากจัดเพื่อแมวนะตัวห้องนอนไม่ต้องดูนะคะ
ห้องนอนไม่ต้อง
ห้องห้องนอนแมวก็นอนเหมือนเดิมดูดอกไม้สวยมากทุกคนโอ้ยลืมลืม ลืมตัดเป็นคลิปโอ้ยเสียดายจังเลย ลืมตัดคลิปสั้น บรรยากาศสวยงามมากทุกคนลืมตัดคลิปสั้น ได้อยู่ได้อยู่ ดูบรรยากาศสวยงามนะคะทุกคน ดูสวยมาก นี่เข้าห้องน้ำนะคะทุกคนทุกคนถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำก็เชิญเลยนะคะทุกคน <laughs> มีห้องน้ำอยู่นะคะ
ผัวเมียคนละห้อง
นี่นี่ใช่ไหมแมวก็นอนตรงนี้ใช่ไหมเพิ่น
โอ้เขาเล่นซื้อเขาก็นอนข้างนอกกรงนั้นนี่มันมีกรงใหญ่เขานี่
เขาเล่นกันเหมือน โอ้นอนข้างนอก โอ้นอนบอก
มันมีมันมีเครื่องมือเขาเยอะแยะ
เขาก็จะเบิกออกเข้าออกตรงนี้ก็มีต้นไม้ด้วยนะคะทุกคนดู
เออนั่นสะพานเขาอยู่
มีสะพาน
สะพาน
อืม นี่ไงทุกคนก็มีดอกไม้อยู่ทุกจุดมีต้นไม้ทุกจุด
ไม่ตามมาทำไม
บรรยากาศร่มรื่นมากนะทุกคน
นมสดออกไปนมสด
ทุกที่ต้องมีต้นไม้ทุกที่
ออกไป
ทุกที่ต้องมีต้นไม้นะคะทุกคนดูบรรยากาศบ้านเขาสวยงามสะอาดสะอาด
ตามแล้วยูนิโกะ
นี่ก็ยังมีอาหารให้น้องแมวตรงนี้อีก <laughs> ทุกจุดก็ต้องมีอาหาร ดู ทุกจุดนี่ตามมานี่น้องอะไรนี่
ที่นี่นี่
ตามมา ตามมาทุกตัวเลยโอ้ย
ยูนิโกะ
ตัวนี้ยูมิโกะสวยมาก
ยูนิโกะมาเข้าห้อง
ตามมาทุกตัวเลยสวัสดีค่ะอยู่อ้าวทางเข้า <laughs> นี่คือทางเข้าห้องนอนนะคะทุกคนนี่ทางเข้าห้องนอน ของน้องยูมิโกะนะคะทุกทุกคน เออทางเข้าห้องนอนเลี้ยงทั้งสุนัขเลี้ยงทั้งแมวนะคะบ้านหลังนี้
นั่งตาบอดตัวนึง
ไม่เลือกนะคะทุกคนไม่เลือกโอ้
เสียงเห่าแก
ย มาเปี้ยเลยมาเปี้ยเลยอะไรลูกอะไรลูกอะไร
โอ้ย
อะไรลูกมานั่งตักแม่เอออะไรลูกดูดูดูท่านผู้ชมดูชัดๆขึ้นนั่งตักแม่เลย เออน่ารักจังเลย ให้ดูดูทุกคนดูดูนั่งตักแม่เลยอะไรลูก ขั้นเขียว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 เด้ดูดูทุกคนดู ไปแล้วนะคะทุกคนไปแล้ว อืม ดูทุกคนดูนี่ ตุ๊กตาอยู่ทุกจุดเลยนะคะทุกคน คอมเมนต์ก็ไม่ขึ้นนะคะแปลว่าไม่มีคนเมมนะคะทุกคน ถ้างั้นก็เป็นเพราะโทรศัพท์ทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนหุ่นไปแล้วไปนู่นพิซซ่า ตอนนั้นคือพิซซ่านะคะทุกคน นี่ตอนนี้คืออะไรนี่ อันนี้น้องอะไรนี่ เขามาต้อนรับแขกดีมากเลยนะคะท่านดูดู นะ ว่างๆเขาก็จะมานั่งดูนะคะทุกคน เขาอยู่แบบสบายเลยนะคะครอบครัวนี้ เขาไม่มีภาระอะไรนะคะมีแต่ภาระแมว <laughs> มีแต่ภาระแมวนะคะทุกคนอ้านี่กัดมือแม่แล้วใช่ไหมนี่ กัดมือแม่ใช่ไหมนี่ดูดูทุกคนดูหยอกนะ ขั้นเขียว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  หยิกเลยหยิกเลยหยิกเลยขั้นเขียวขั้นเขียว สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะสามล้านดวงตาขอบคุณยี่สิบแล้วนะคะที่เข้ารับชมผ่านไปแล้ว ห้าสิบนาทีนะคะเราใกล้จะได้ แล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า เราจะรบกวนเขาแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่อยากรบกวนนานเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใจดีเนาะ ใจดีให้เราเข้ามาถ่ายทำนะคะทุกคน ดูตุ๊กตาด้วยนะคะทุกคนดู สวยมากนะคะทุกคน สวยจริงๆนะคะทุกคนดู นี่ ตุ๊กตาสวยงามมากนะคะทุกคนดูดู นี่ทุกคนดู ดอกไม้ ชิ พอเราเปิดหน้าต่างออกไปปั๊บนะคะบ้านเขามาดู นี่เปิดหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็จะมีต้นไม้เลย ดูบ้านเขาน่าอยู่ไหมคะทุกคน